SME Startup Podcast encourage you to start your own business Young Money Maker.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ SME Startup Podcast Young Money Maker กันอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้เรายังคงมีเรื่องราวของธุรกิจเกี่ยวกับผู้ประกอบการอายุน้อยที่น่าสนใจจากทั่วโลก มาเล่าให้ฟังกันเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เป็นเรื่องราวของธุรกิจเด็กมัธยมที่ให้คำชี้แนะเกี่ยวกับเรื่อง Gen Z เขาใช้ชื่อธุรกิจนี้ว่า Gen Z Guru ค่ะ คุณผู้ฟังคงเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับบริษัทเกมหรือผู้ผลิตของเล่นเด็ก ที่เวลาเขาต้องการทดสอบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะ ที่เขามักจะจ้างเด็กที่มีความชำนาญด้านนั้นๆ มาช่วยทดลองสินค้าให้ โดยยอมฟังความคิดเห็นแต่โดยดี แน่นอนว่าการใช้ผู้ทดสอบผลิตภัณฑ์ที่เป็นคนวัยเดียวกันกับกลุ่มเป้าหมาย ก็เพื่อสร้างความมั่นใจว่าจะสามารถเจาะกลุ่มผู้บริโภคที่เล็งไว้ได้นั่นเองค่ะ ในโลกนี้ค่ะมีเด็กและวัยรุ่นอีกมากมายที่สามารถทำเงินจากการเป็นคนวัยเดียวกับกลุ่มเป้าหมายใหญ่ ที่แบรนด์หรือว่าองค์กรให้ความสนใจ หนึ่งในนั้นก็คือโจนา สติลแมน เด็กหนุ่มวัย 19 จากรัฐมินเนโซตา สหรัฐ ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทที่ปรึกษา Gen Z Guru โดยอาศัยการเป็นคนในวัยนี้ ซึ่งมีความรู้ถ่องแท้เกี่ยวกับเจเนอเรชันของตัวเอง มาช่วยแบรนด์และองค์กรต่างๆ ทำความเข้าใจกลุ่ม Gen Z ที่เป็นเป้าหมายขององค์กรเหล่านั้นค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับนิยามของ Gen Z กันก่อนเลยนะคะ Gen Z ก็คือคนกลุ่มที่เกิดหลังปีพ.ศ. 2538 นั่นเองค่ะ หรือมีอายุอยู่ในวัย 20 ปีเศษ ส่วนใหญ่ก็เพิ่งจะจบการศึกษา และคนกลุ่มนี้ค่ะก็ถูกมองว่าเป็นแรงงานสำคัญในอนาคต โดยมีข้อมูลระบุว่า20%ของแรงงานในปีพ.ศ. 2563 จะเป็นแรงงานกลุ่ม Gen Z และกลุ่ม Gen Z เขาก็จะมีบุคลิกเฉพาะตนค่ะ ด้วยเหตุนี้ค่ะ บริษัทหรือว่านายจ้างหรือแม้กระทั่งเจ้าของสินค้าแบรนด์ต่างๆเอง ต่างก็ต้องทำความรู้จักกับคนกลุ่มนี้ เพราะว่าถ้าหากปฏิบัติต่อพวกเขาโดยคิดว่าคงเหมือนกับกลุ่มมิลเลนเนียม ผลลัพธ์ที่ได้ก็อาจจะเป็นตรงกันข้ามค่ะ โจนา สติลแมนก่อตั้งบริษัท Gen Z Guru ร่วมกับเดวิด สติลแมน คุณพ่อของเขาที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเจเนอเรชันหรือกลุ่มคนในวัยต่างๆ และคลุกคลีกับการเก็บข้อมูลและทำวิจัยมานานร่วม 20 ปีค่ะ การก่อตั้งบริษัทนี้เกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่โจนา ซึ่งตอนนั้นอายุ 16 ปีกำลังศึกษาในชั้นมัธยมค่ะ และเขาก็ได้รับมอบหมายให้ทำรายงานวิจัย ความหนา 50 หน้า เขาและเพื่อนเลือกทำรายงานเกี่ยวกับคนกลุ่ม Gen Z ซึ่งเป็นวัยเดียวกันกับเขาค่ะ เมื่อผลงานสำเร็จเสร็จสิ้น และส่งมอบให้อาจารย์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ผลงานของเขาก็ถูกนำไปเผยแพร่ในนิตยสารต่างๆ อาทิ Time New York Times และ Fast Company รวมถึงหลายสื่อ ด้านโจนาเองก็พบว่าเขาเริ่มต้องการศึกษา Gen Z อย่างเจาะลึก จึงปรึกษากับบิดาผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ เดวิดซึ่งทำงานเป็นที่ปรึกษาด้าน Generation ให้กับบริษัทต่างๆ จึงช่วยลูกชายหาทุนเพื่อทำวิจัยอีกรอบ เกี่ยวกับคุณสมบัติเฉพาะของคน Gen Z ค่ะ และในการทำวิจัยรอบนี้นะคะ เดวิดก็ได้ลงมือช่วยลูกชายของเขาด้วยค่ะ โดยเขาได้ร่วมกับสถาบันเพิ่มผลผลิตองค์กรทำงานวิจัยออกมา 3 ชิ้นด้วยกัน และอีกชิ้นเป็นการสำรวจระดับโลกเกี่ยวกับที่ทำงานของ Gen Z และเทรนด์ตลาด ในการทำการวิจัยครั้งนี้ค่ะ มีการเก็บข้อมูลจาก CEO และผู้บริหารนับร้อยๆคนเลยทีเดียวค่ะ รวมไปจนถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงในแวดวงธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็น โอปราห์ วินฟรี มาร์ค คิวบัน CEO หมื่นล้าน แอชตัน คุชเชอร์ นักแสดงฮอลลีวูด และดารา คอสโรชานี CEO Uber ผลงานการวิจัยออกมาในรูปหนังสือชื่อว่า Gen Z at Work: How the Next Generation is Transforming the Workplace ซึ่งตีพิมพ์เมื่อปี 2560 นะคะ ซึ่งก็เป็นช่วงเดียวกันกับที่โจนานั้นเรียนอยู่ในชั้นมัธยมปลายปีสุดท้าย และก็ได้ฝึกงานที่บริษัท General Mills เพื่อศึกษาเกี่ยวกับเทรนด์ของขนมวัยรุ่นค่ะ หนังสือที่เขาร่วมกันทำกับบิดา เมื่อวางแผงก็กลายเป็นหนังสือ bestseller เล่มหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ โจนาตัดสินใจยังไม่เรียนต่อในระดับอุดมศึกษา และหันมาเปิดบริษัท Gen Z Guru เพื่อช่วยให้บริษัท องค์กร และแบรนด์ต่างๆ มีความเข้าใจเกี่ยวกับคน Gen Z มากขึ้นค่ะ ธุรกิจของโจนาเกี่ยวข้องกับการรับทำวิจัยหัวข้อ Gen Z โดยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาเทรนด์ Gen Z รวมทั้งการเดินสายเป็นวิทยากรและบรรยายเรื่อง Gen Z ค่ะ โจนาได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในวิทยากรที่อายุน้อยที่สุดที่เชี่ยวชาญด้านนี้ แม้จะเพิ่งดำเนินธุรกิจไม่นาน แต่ก็มีบริษัทและองค์กรใหญ่ให้ความไว้วางใจจ้างงาน ไม่ว่าจะเป็น LinkedIn Social Network ด้านอาชีพการงานที่ใหญ่ที่สุด มีสมาชิกเกือบ 200 ล้านคน ก็เชิญโจนาไปพูด และขอคำปรึกษาเกี่ยวกับโครงการผู้บริหาร บริษัท Intuit บริษัทซอฟต์แวร์การเงิน ก็ปรึกษาด้านกลยุทธ์การจ้างงาน กระทั่งมีทีมอเมริกันฟุตบอล NFL ก็จ้างโจนามาช่วยดูการตลาดว่าทำอย่างไรจึงจะพิชิตใจคนดูที่เป็นกลุ่ม Gen Z ยังไม่นับรวมลูกค้าอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า บริษัท 3M บริษัท Deloitte และอื่นๆ ในการทำงานค่ะ โจนาจะได้รับค่าจ้างจากการเป็นวิทยากรบรรยายอยู่ที่ประมาณ 12,000 ถึง 25,000 เหรียญค่ะ ส่วนโครงการวิจัยก็จะอยู่ที่โครงการละ 50,000 เหรียญขึ้นไปนะคะ แล้วแต่หัวข้อค่ะ คุณพ่อของเขาอาจจะขัดใจเล็กน้อยที่ลูกชายไม่เรียนต่อในขั้นอุดมศึกษา แต่สำหรับโจนาแล้ว เขาพร้อมที่จะเสี่ยง มองว่ายุคนี้เป็นยุคของการทำเงินจาก Gen Z ซึ่งเป็นคนเจเนอเรชันที่ทรงอิทธิพลมากกว่าดาราทีวีเสียอีก เพราะคนกลุ่มนี้เติบโตมาพร้อมเทคโนโลยี สมาร์ทโฟน และ Wi-Fi พวกเขาเสพติดโซเชียลมีเดีย เจ้าของแบรนด์จะได้จากการโพสต์รัวๆของ Gen Z มากกว่าจากการลงโฆษณาทางทีวีด้วยซ้ำค่ะ บริษัทเอกชนและองค์กรหลายแห่งเริ่มศึกษา Gen Z เพื่อปรับตัวเกี่ยวกับการทำงาน แต่จำนวนมากก็ยังไม่เฉลียวใจเกี่ยวกับคนกลุ่มนี้นะคะ ผลกระทบและการประทะระหว่างเจเนอเรชันอาจจะเป็นเรื่องใหม่ค่ะ ตอนนี้ที่เพิ่งตระหนักกันก็คือ Gen Z เป็นกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อสูง และยังมีอิทธิพลต่อการจับจ่ายของคนรุ่นพ่อรุ่นแม่อีกด้วยสำหรับโจนา งานต่อไปในอนาคตที่คาดว่าจะทำเงินเข้าบริษัท Gen Z Guru เห็นจะเป็นการเลือกตั้งทั่วไปของอเมริกา ที่ Gen Z จะมีสิทธิ์ในการลงคะแนนเป็นครั้งแรกค่ะ เชื่อว่านักการเมืองที่ลงสมัครรับเลือกตั้ง ก็ไม่ควรพลาดที่จะทำคะแนนจากผู้ลงคะแนนเสียงกลุ่ม Gen Z ที่มีมากเกือบ 90 ล้านคน ขอบคุณสำหรับการรับฟัง กลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ